สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พุทธศาสนิกชน และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิถีไทยฟิน วันนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นวันมาฆบูชานะคะ ต้อมก็เลย คิดว่าวันนี้ทำคลิปนี้เพื่อที่จะเป็นการบอกกล่าวให้พี่น้องหรือเพื่อนๆหลายๆคนที่สงสัยว่า คนที่นับถือพุทธศาสนาเมื่อไกลบ้านต่างเมืองมาอยู่ต่างแดน พอถึงวันพระ พวกเขาไปทำบุญกันยังไง เขาปฏิบัติกันแบบไหนนะคะ โดยลำพังตัวต้อมเอง ถ้าเป็นวันพระใหญ่หรือวันพระปกติคือวัน8ค่ำหรือวัน15ค่ำคือวันพระใหญ่หรือ14ค่ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นวันพระนี่ต้อมจะไม่ทานอาหารที่ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ อาจจะเรียกว่าทานมังสวิรัตินะเนาะนะคะ เฉพาะวันพระ แล้วก็จะเข้าก่อนเข้านอนตอนเย็นต้อมก็จะเข้ามาที่ห้องพระมาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิประมาณนี้นะคะ คือต้องจะทำทุกๆวันนะคะ จะเป็นวันพระหรือวันธรรมดาก็จะปฏิบัติประมาณนี้ ก่อนเข้านอนต้อมก็จะมาเสร็จจากภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วต้อมก็จะเข้ามาที่ห้องพระนี่แล้วก็มาไหว้พระสวดมนต์บูชาคุณพระรัตนตรัยสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยหรืออิติปิโสนะคะ จบแล้วต้อมก็จะอาราธนาศีลคือสมาทานศีลเอาเองอะค่ะศีลห้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต้อมก็จะสวด พาหุงนะคะพาหุงมหากา แล้วก็จะเป็นสวดชินบัญชร ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นวันพระใหญ่นี้ต้อมก็จะสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร หรืออีกบทหนึ่งก็บท ชัยน้อยนะคะ บทสวดชัยน้อย ซึ่งสองบทหลังนี้ต้องดูหนังสือนะคะ เพราะว่ายาวมาก คือต้องไม่ จำไม่ได้หมดนะคะต้องสวดต้องอ่านหนังสือไปด้วยต้องสวดแบบใช้หนังสือนะคะ เสร็จจากการสวดแล้วต้อมก็จะนั่งสมาธิ สมควรแก่เวลาก็จะ แผ่บุญกุศลที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมา ให้กับ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ได้ สั่งสอนอบรมมา แล้วก็ธาตุสี่ขันธ์ห้าของตัวเอง แล้วก็ บุคคลในครอบครัว ลูกหลานญาติพี่น้อง เสร็จจากนั้นต้อมก็จะแผ่บุญกุศลที่ปฏิบัติมานี้ให้กับ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของสามีที่อยู่ประเทศฟินแลนด์ พร้อมทั้งบรรพบุรุษบรรพชน ชาวฟินแลนด์ที่รักษาผืนแผ่นดินนี้มา ต้อมก็ไม่รู้นะคะว่าท่านจะได้รับ บุญกุศลตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่า เป็นคนละศาสนา แต่ในความรู้สึกต้อมคิดว่าคงจะได้รับนะคะ คือทำแล้วสบายใจ แล้วก็ต่อจากนั้นต้อมก็จะ แผ่บุญกุศลตรงนี้ไปถึง เมืองไทยเรา บูรพกษัตริย์ไทยเรา ประชาชนไทย ผืนแผ่นดินประเทศไทย จากนั้นก็จะเป็น ให้กับเทวดาประจำตัว ของต้อมเอง แล้วเทวดาที่คุ้มครอง บ้านเรือน แล้วจากนั้นก็จะแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และสัมภเวสีและสุดท้ายก็ให้กับ สรรพสัตว์ โดยไม่มีประมาณทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณในไตรโลกธาตุนี้ ต้อมก็จะปฏิบัติอย่างนี้ทุกวัน นะคะ ไม่ว่าจะนอนดึกหรือนอนไม่ดึก ก็จะต้องทำ มีบางวันบางเวลาที่แบบ ช่วงฤดูร้อนเนี่ยงานต้อมจะเยอะมากบางทีเลือกผลไม้ตี 3ตี 4ตี 5 7 โมงหรือ8 โมงก็จะต้องออกไปส่งผลไม้แล้วคือจะมีเวลานอนน้อยมากจะมีเวลานอนประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ถ้ามีเวลาน้อยต้อมก็จะ ไหว้พระแล้วก็จะไม่สวดมนต์คือจะนั่งสมาธิเลย ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ทำทุกวัน แม้กระทั่งเข้าเตียงนอนก่อนจะนอนก็ยัง ในใจในความรู้สึกก็ยังนอนพุทโธพุทโธประมาณนี้นะคะ ก็คือที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตัวเอง เก่ง หรือ รู้รอบรู้ในเรื่องนี้ไม่ใช่เลยค่ะเพียงแต่ว่าที่ต้องทำตรงนี้คือทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมันมีความรู้สึกอบอุ่นว่าเราไม่โดดเดี่ยวเนาะเรายังมีที่พึ่ง แล้วที่ทำมาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่า ปล่อยวางแล้วมีความรู้สึกรู้ทันความคิด ประมาณว่า เราจะโกรธแล้วนะจะโกรธแล้วเนี่ยฉันโกรธแล้วนะมาทำอะไรทำแบบนี้ทำไมฉันรู้สึกโกรธคือมันจะมีความรู้สึกอีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาแย้งว่าเธอจะโกรธไปทำไมโกรธแล้วได้อะไรโกรธแล้วก็ไม่สบายใจ จะไปโกรธทำไม มันจะรู้ทันอารมณ์ไวขึ้นนะคะมันก็จะ ปล่อยวางได้เยอะ ก็มีความรู้สึกสบายใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ว่า อะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปร่ำรวยอะไรมากมายไม่ต้องเวอร์วังอลังการ แค่ได้กินได้ใช้ได้มีชีวิตแบบ ตามอัตภาพ ไม่ต้องเลิศเลอ perfect อะไรก็อยู่ได้อย่างมีความสุข อันนี้ ที่เล่ามานี่คือโดยส่วนตัวของตัวเองนะคะว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไกลวัดเราไปไหนไปวัดที่ไหนไม่ได้ก็ อาศัยปฏิบัติอยู่ที่บ้านเอาเอง ก็ ฟังจากใน YouTube บ้างก็มี พระอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้างแล้วก็อ่านจากหนังสือบ้าง ช่วงที่มีเวลานะคะ ก็ค่อยฟังไป ค่อยๆซึมซับไป พอถึงจุดจุดหนึ่ง มีความรู้สึกว่า เรานี่โชคดีนะ โชคดีที่ น้อยๆได้ มารู้จักวิธีการปฏิบัติตรงนี้อะค่ะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปวัด แต่เราก็ ปฏิบัติตรงนี้ได้ในการทำบุญหรือทำทาน ก็มีบ้างนะคะที่ต้อง มีเพื่อนฝูงเขาทำบุญแล้วเราก็ ฝากเงิน ช่วยไปทำบุญหรือว่าช่วยโอน ไปบ้างอะไรตามสมควรแก่อัตภาพของเราให้การช่วยเหลือกันบ้างอุปถัมภ์กันบ้างอะไรประมาณนี้ ถ้าให้ไปทำบุญที่วัดเราไม่มีเวลาเราก็จะใช้วิธีการตรงนี้นะคะ ก็ มาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ ยังไงถ้าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน จะเป็นประโยชน์แก่ใครบางคนก็ยินดีนะคะ และก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ ยังไงก็ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครองให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆญาติพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ จงมีความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาที่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ